ก็สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการสรุปผลการฝึกงานจากบริษัท MDsoft นะครับผม ครับงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ จะมี 1. ช่วยงาน Help Desk 2. ช่วยงานบัญชี 3. เพิ่มข้อมูลลงในเว็บไซต์ที่ได้รับมอบหมาย 4. ลง Extension 5. แนะนำเทมเพลตของ JoomShaper 6. ทำคู่มือการใช้งาน Joomla พร้อมวิดีโอ 7. ทำคู่มือการทำงานของโปรแกรมที่ได้รับมอบหมาย 8. แชร์บทความจากการทำงาน 9. โทรนัดสอบสำหรับพนักงานและนักศึกษาฝึกงาน และรับโทรศัพท์ของบริษัทครับผมโปรแกรมที่ได้รับมอบหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมบริหารจัดการตลาดนัดนะครับ ก็เมื่อทางบริษัทได้ออกโปรแกรมมา ผมก็จะนำโปรแกรมนั้นมาศึกษานะครับ แล้วก็ทำคู่มือเพื่อให้ผู้ใช้หรือว่าลูกค้าที่จะใช้โปรแกรมนี้นะครับ ได้มีแนวทางในการใช้งานหรือว่า ติดปัญหาต่างๆ ก็สามารถมาดูจากคู่มือการใช้งานได้ครับผม ครับต่อมาจะเป็นการแชร์บทความจากการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแชร์บทความจากการทำงานหรือว่าความรู้ที่เรามีนะครับผม ก็ผมทำงานด้าน Joomla ผมก็จะแชร์บทความด้าน Joomla และบางบทความผมก็จะนำความรู้ที่ผมมีมาแชร์ เพื่อให้คนที่สนใจในเรื่องที่ผมมีความรู้นะครับ ได้เข้ามาอ่านและก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นโทรนัดสอบสำหรับพนักงานและนักศึกษาฝึกงานนะครับ ในส่วนนี้ผมก็มีหน้าที่ในการโทรนัดเมื่อมีคนมาสมัครงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่านักศึกษาฝึกงาน ผมก็จะโทรไปนัดวันสอบแล้วก็คุยรายละเอียดต่างๆนะครับผม และรับโทรศัพท์ของบริษัทนะครับ ก็เมื่อมีคนโทรมาไม่ว่าจะเป็นติดต่อซื้อขายหรือว่านำเสนอ หรือว่าโทรนัดโทรมาสอบถามเรื่องการสมัครงาน ผมก็จะเป็นคนรับโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ครับต่อมาครับในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานนะครับ หลักๆเลยผมจะใช้อยู่ 4 โปรแกรมนะครับผม โปรแกรมแรกจะเป็นโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ผมจะใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับผม ก็ในส่วนงานที่ผมทำจะมีการอัดวิดีโอ ผมก็ต้องเอาวิดีโอนั้นมาตัดโดยใช้โปรแกรมนี้นะครับ ต่อมานะครับ โปรแกรมที่ 2 จะเป็นโปรแกรม OBS ครับผม ซึ่งโปรแกรมนี้ผมจะใช้ในการอัดวิดีโอในการสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นโปรแกรม Photoshop ครับผม ก็โปรแกรมนี้ผมจะใช้งานบ่อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าในการลงข้อมูลในเว็บไซต์หรือว่า ในการเขียนบทความนั้นจำเป็นต้องมีรูปภาพ ผมก็ได้ทำการตัดแต่งรูปภาพแล้วก็ปรับขนาด เพื่อให้ได้ขนาดที่ต้องการนะครับ แล้วก็นำรูปภาพไปใช้ครับผม ต่อมานะครับจะเป็น Google Sheet ในส่วนของ Google Sheet นี้ผมจะใช้ในการทำ checklist ต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น checklist เกี่ยวกับคู่มือต่างๆของ Joomla ครับ ปัญหาจากการทำงานนะครับผม ก็ปัญหาหลักๆจากการทำงานของผมจะมาในเรื่องของการสื่อสารครับผม เนื่องด้วยผมทำงานในส่วนของการ work from home นะครับ อาจจะทำให้การสื่อสาร เป็นไปได้ยากหรือว่ามีความผิดพลาดสูงนะครับ และจากประสบการณ์ที่ผมไม่เคยทำงานมาเลยนะครับทำให้ตรงนี้มีปัญหามากครับ อาจจะไม่เข้าใจศัพท์ที่เขาใช้กันในการทำงาน หรือว่าบางคำบางงานที่เขาส่งให้เรามาทำนะครับ บางทีก็ไม่เข้าใจครับผม ก็ในส่วนนี้ก็ต้องถามกลับไปหลายรอบนะครับผม ถึงจะเข้าใจครับ ครับ ต่อมาเป็นสิ่งที่ได้จากการทำงานนะครับผม ก็1จะเป็นทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ครับผม ก็ในส่วนของงานธุรการที่ผมทำนะครับ ก็จะมีการสอนการใช้งานหรือว่าการแชร์ความรู้ ตรงนี้ก็ต้องใช้การคิดวิเคราะห์นะครับว่าผมจะ เขียนออกมายังไงให้ คนอ่านเข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกด้านการคิดวิเคราะห์ไปในตัวครับผม ต่อมาทักษะด้านการใช้โปรแกรมนะครับ ก็ในการอัดวิดีโอหรือว่าการตัดแต่งวิดีโอตัดต่อรูปภาพนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้งานโปรแกรม ซึ่งบางโปรแกรมผมไม่เคยใช้มาเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็ได้ทักษะในการใช้งานโปรแกรมต่างๆนี้มานะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นทักษะด้านการทำงานเป็นทีมการสื่อสาร ก็ในตำแหน่งธุรการที่ผมทำนะครับ จะเน้นการทำงานเป็นทีมครับผม ในส่วนนี้การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ ก็เมื่อเกิดการสื่อสารกัน บ่อยๆนะครับทำให้เรารู้ศัพท์ของที่เขาใช้กัน หรือว่า รู้ว่าเขาต้องการได้งานแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการฝึกการสื่อสารไปในตัวครับผม ต่อมานะครับ ประสบการณ์ของการทำงานด้านผู้ช่วยธุรการนะครับ ก็ ผมในส่วนนี้ผมก็ได้รู้ว่า ตำแหน่งผู้ช่วยธุรการนั้นทำงานแบบไหนนะครับ แล้วก็ได้รู้ถึงความสำคัญของตำแหน่งนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ทักษะด้านการสอนนะครับ ก็งานส่วนใหญ่ของผมจะเป็นการสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะครับผม อันนี้ก็ทำให้ผมมีความรู้ด้านโปรแกรม แล้วก็ด้านทักษะการสอนด้วยครับ ซึ่งในส่วนของการสอนนี้ก็ต้องคิดวิเคราะห์ว่าจะสอนออกมายังไงให้ผู้ใช้นั้น ได้รับรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้นะครับผม ครับ โอเคครับสำหรับการสรุปผลการทำงานจาก บริษัท mdsoft ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ